ทำไม ฮะ
นี่เขาส่งให้เนี่ย หมวกกันน็อกเนี่ย
อ้าวมัมมี่
เข้าไปทำไมล่ะเนี่ย ดูพี่เขาฉีดปลวกด้วยเนี่ยฉีดไปถึงไหนแล้วเนี่ย ฉีดไปหลังบ้านนะ
ใครทำครับ
เบื่อเพราะว่าเขาเขียนไม่ได้สักทีไงเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเหนื่อยไม่อยากเขียนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
น้องพี่กินข้าวเหนียว
บับเบิ้ลกัม
ขอบคุณหรือยังเขาส่งมาให้ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะลูก
กินไหมล่ะ
มีคนบอกว่ามันมีอะไรอยู่บนปากเนาะพี่
หนูอยากกินหมูปิ้งเหรอ
เจอเชฟป้อมตัวจริงน่ากลัวไหม
หมูปิ้งเมื่อวานอะนะโมมีอยู่นะอ่ะ3 เม็ด3 ไม้เอาไหม
Kitty cat, I am a scientist. Kitty cat.
เชฟป้อมเขาน่ากลัวเหรอ
พี่
ไม่มีลิงอยู่ข้างหลังเนาะพี่
ก็คือตาม character ไง แบบตัวจริงน่ารักนะ ตัวจริงเชฟป้อมน่ารักนะสวยด้วย แล้วก็อาหารอร่อยมาก ทำอาหารอร่อยจริง สมมงเชฟป้อม
อาหารไทยด้วยเนาะเขาอาหารไทยเนาะ
อืม
ยังไม่ได้ไหว้พระเลย
Party square มีนักเก
แล้วรู้สึกว่าอันนี้มันมีกลิ่นแปลก
หรอ เราไม่ค่อยชอบส้มตำร้านนี้อยู่แล้วอะ ไม่รู้ทำไมแม่ชอบซื้อ <laughs>
ๆอืม
มีคนส่งงูมาให้น้องพี เนี่ย งูของใคร
ไหนงู
เนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นเป็นชื่อพี่เขา เป็นตุ๊กตาในชื่อเขา
พี่งูเหรอ
<laughs>
พี่พีอยู่ดีๆก็บอกว่าอยากกินหมู
คือมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
ดีนะหมูเมื่อวานยังเหลืออยู่เนาะ
แล้วนี่อะไรอ่ะเล่นอยู่คนเดียว
เป็ดเป็ด
พี่วาขึ้นไปนั่นนี่
อันนี้อะไม่แน่ใจ
เราเล่นด้วยกัน
น้อง มามีไม่เกินมามี เป็ดที่มันเป็นหมวกอยู่บนหัวน้องพี
ว่าไงลูก
ขอบคุณค่ะ
อืม
ไว้หมดแล้วค่ะ
เอาให้น้องพี่เหรอ
สุดท้ายแล้วไง
เขาจะกินอะไร
จะกินนมฉัน <laughs> ไอ้วะไอ้อัญญา
หมดแล้วค่ะ พอแล้วลูกจะขึ้นบ้านแล้ว
ชอบมากเลยเหรอ
กินตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
เหรอ
ถือมือข้างขนมชั้นอีกอันเดียวข้างหนึงขนมชั้นอีกข้างหนึงไก่
อืม
พี่ปาก็ช่วยน้องกินหน่อยกินให้มันหมดเร็วๆ
ใช่ ป๋าบอกว่าหนูไม่อยากกินค่ะ
<laughs> อ้วน
แม่แม่ก็ช่วยแม่ก็มากินอยู่เช้า
หนูอยากผอม
ไม่กินด้วยสิ มีคนบอกว่าให้น้องพี่หายไวๆนะคะขอบคุณครับเลย
ขอบคุณครับ
ตกลงน้องพี่เป็นอะไรไหนเล่าเลย
เอาพี่เหมียว หายไปแล้ว
ตกลงทำไมล้มเล่าสิ
เงา เจียว
ไฟช็อต <laughs>
โอ้เจ็บ เจ็บเจ็บ มันรู้สึกชาๆอยู่
เดี๋ยวก็หายลูก อ่ะ
ไม่เลย
น้องพีเรียกพี่เจินหน่อย
เมื่อวานมีคนมาถามด้วยว่ามามีลงรูปไม่ใส่เครดิตเหรอคะ
มันเยอะอ่ะ
เลยบอกว่าน่าจะมันน่าจะเยอะเว้ยบอกว่ามันน่าจะเยอะแหละก็เลยไม่ใส่ แต่ว่า มันไม่มีมันต้องทุกคนต้องรู้ว่ามาจากไหนไงเข้าใจไหมเพราะว่ารูปมันต้องมาจากเราอยู่แล้ว อะไรอ่ะ
อะไรพี่ปานั่งดูเด็กหัวเราะ
อะไรอ่ะเอา ไอวาผักอะไรเอา
ไอ้ว่าผัก
ใครผัก
เดี๋ยวนี้นะอัญญานางฟ้องเป็นนะ
ไอวาผักเหรอ
ฟ้องเก่งด้วย
ผักเหรอผักอัญญาตรงไหนผักได้ยังไงเขาไม่ได้ผักเลย
โดนอะไร
เหมือนแค่แบบว่า
อัญญาโดนอะไรลูก
น่าจะไปเท้าไอ้ถุงรองเท้าที่มันไม่มั่นคงแล้วมันก็
<laughs> แอบใครคะ อุ๊ยอะไรอ่ะ
แมว แมว แมว
น้องพี่ทำอะไร เอาเบาๆเบาๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปดีกว่ามันมีไลฟ์มานานละ โอ้คนดูต้อง 6,800นะ
ขา
กินข้าวเหนียวหน่อยครับ
กินข้าวเหนียวหน่อยครับ
พี่
ไหนข้าวเหนียวอยู่ไหน
พีแบ่งข้าวเหนียวน้องหน่อยลูก
แล้วพี่ชอบขอให้แบ่ง ให้น้องกัดสักทีโอ้โหมีตั้งเยอะ ให้น้องกัดคำหนึ่งน้องก็ไปนอนแล้ว พี่ที คำเดียวเองแหม
เราไม่ได้กินข้าวเหรอวันนี้นั่นแหละ
เอาแค่อยากกินของพี่เหรอลูก เออน่าจะสิเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวมาเหรอลูก ไปไหนนาเลลงมาก่อน
เวลาไปเที่ยวทริปต่างๆมีวิธีแชร์ค่าใช้จ่ายกันยังไงบ้างคะ มีวิธีแชร์ค่าใช้จ่ายยังไงบ้างไหมคะแปลว่าอะไรอ่ะ หมายถึงว่าให้ออยแชร์การใช้จ่ายหรือว่า มีวิธีวัน warning อะไรอ่ะ
哎呀呀呀呀！哦一个，不要拜，哦，
อืม
哦，拜拜，
หมายถึงแชร์กับพี่ๆเหรอ ทำไงแขนพี่ฟ้ารอยดำหายคะก็กินนี่ไง จะบอกกินชูกะกินจิวิง
จิวิง กินจีวิง
อย่าเพิ่งไปค่ะหม่ามี ขอกำลังใจวอลเลย์บอลชายกับกัมพูชาด้วยค่ะ <laughs>
เฮ้ยเพิ่งใจพูดเหรอ
เราชนะอยู่แล้วค่ะ ไปครอบครัวใหญ่แชร์ยังไงคะ ไม่แชร์ <laughs> บีมจ่ายหมด แชร์เชออะไร
แชร์คือแชร์เงินเหรอ
<laughs> ไม่ได้แชร์ ค่าเดินทางค่าที่พัก
ครอบครัวอื่นนี่เขาคิดขนาด อ๋อหมายถึงว่าแชร์กับบัวเปล่า
แชร์กับน้องบัวอย่างเงี้ยเหรอ หรือแชร์กับใครอ่ะ ไปครอบครัวใหญ่แชร์ไงถ้าของน้องบัว
ถ้า
ตั้มก็ดูแลไป
ถ้าค่าใช้จ่ายพ่อแม่ก็แชร์กัน
ของพ่อแม่ลูกแชร์กัน
มาเดี๋ยวขึ้นไปนอนกัน
คนละครึ่งแต่ที่เหลือครอบครัวใครก็คนนั้นก็ดูแลไป
อืม
อย่าเพิ่งไปค่ะหม่ามีไลฟ์ท่านผู้ชมก็เอาไปดูในห้องน้ำอาบน้ำไปด้วยดูหม่ามีไลฟ์ไปด้วยสนุกดี <laughs> เหงาอะเนาะ
พี่ทีหมดแล้วพี่ที เหลืออีกอันนึงเอาไหม
พี่ทีคะพี่พี ให้น้องกินข้าวเหนียวหน่อยสิลูกน้องก็จับพี่วิ่งตามอยากจะกินข้าวเหนียว งำ
พอแล้วเราจะไปนอนแล้ว
นี่กินทั้งวันเลยนะ
ใช่ทำไมยังจะตัวเป็นกระปุกนี้อ่ะ
แต่พี่ฟ้าถามว่าเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวเหรอลูก
แล้วบอกพี่รถไปแล้ว
โอ้ย
แล้วบอกพี่รถไปแล้วไปปิดประตูเดี๋ยวตีเข้าบ้าน
ในปากยังไม่หมดเลย
เดี๋ยวอะไรนะ
ตีบเข้าบ้าน
ปี๊บ
เวลาไปเที่ยวช่วยยกกันออกหรือยังไงคะ ช่วยกันออกหรือไงคะ ไม่มีช่วยกัน ก็คืออย่างอะถ้าอย่างเราอย่างเงี้ย ไปเที่ยวก็จะมีนโบมีป้าปุ๊กมีอะไรอย่างงี้ไปใช่ไหมคะ เราก็จะ support ไปหมดเลย เพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนไปเที่ยวด้วยกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนแบบอะถ้าเรานับว่าพี่ปุ๊กนโบเนี่ยเป็นพนักงานเราก็เหมือนเอาพนักงานไปเที่ยวนั่นแหละ ป้านุชอะไรเงี้ยพี่ฟ้าอย่างเงี้ยก็ค่ากินค่าที่พักค่าเดินทางเงี้ยเราก็ดูแลนอกจากว่าเขาจะช้อปปิ้งอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
หมดแล้วลูก เอาไก่ไหม
ใช่
พี่ก็นั่งดีๆสิลูก
อร่อยไหมคะโอ้ย
หนูเห็นไอวาโดนป้าคนหนึ่งว่าด้วย หน้าตบมาก
อันยาไปเอง
คุณป้าเขาน่าสงสารเขาคงไม่สบายอะค่ะ น้องพีล้มเป็นไงมั่งดีขึ้นแล้วแต่ว่าฟันยังเจ็บอยู่แต่อยากรู้จังเลยว่ามันล้มท่าไหน
อ๋อ ทำยังไงอ่ะ
พี่นุชทำให้ดูอยู่ มี หมอนสีเทาๆอัน
What to be I'm doing
นั้นบางๆอยู่ตรงนั้นวางไว้
เอามันหนีบที่ขา
เปล่าเขาเอาวางมันวางอยู่ตรงนั้นเขาก็วิ่ง แล้วก็
ขอบคุณครับ
พับขาพี่เอานึกออกไหมเหมือนคนสไลด์เท่
อ่าจะสไลด์
เท่เท่แต่มันไม่สไลด์ไงมันฝืดอะนึกออกไหมปึ๊กกึกอย่างนี้เลย
อ๋อ
ก็คือท่านั้นเลย
ไม่ได้ล้มคือตั้งใจ
ใช่ ก็คือมันไม่ไปข้างหน้าไงแต่มันฝืดแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเหมือนมันก็คง
เอาไปถือว่านางเข่านางลงหมอนแล้วแต่หมอนไม่สไลด์
ใช่ ใช่ มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้แล้วก็ น่าจะตรงเนี้ยกระแทกเหมือนแบบจากหน้ากระแทกลงไปแหละแล้วไอ้นั่นแหละ
อ๋อ
เขาบอกว่าคิดถ้ามันไหลจากข้างหน้ามันก็ไม่น่าจะเป็นฟันตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ก็พี่นุชบอกว่าเขาเพิ่งมาสารภาพมาเล่าให้ฟังเมื่อเช้า
มีคนบอกว่าเห็นนะโบที่ร้านราเมงข้อสอบ
นานแล้วนะ
<laughs> คิดว่าไปยกครอบครัวมันดึกนะ
เปิดแก้น้ำยังไงวิธี
สองสาวใครแน่นกว่ากันไอวา
โอเคครับ
นำเป็นข้อสอบที่ฮ่องกงเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อนึกว่าเดินออกไป
มันมีต้องติดกล้องในบ้านแล้วแหละ
นึกว่าเดินออกไปตอนกลางคืน
จะโกรธ ไม่ชวน
อะไรวะไม่ชวนเลย
ตอนแรกก็อยากจะไปเหมือนกันนะ
ฮ่องกงอะไรวะ
แต่มันไม่ไกลใช่ไหมมันไม่ไกลโรงแรมเราใช่ไหม
มันไม่ไกลมันเดินไปได้อยู่ พี่กำลังคิดอยู่ว่าพี่จะเดินไปเลยคืนสักคืนแต่มันเหนื่อยมากเลย
มีออยพี่ฟ้า
ใช่มันเหมือนแบบอยากไป
กลับบ้านเหรอคะพี่ฟ้าอยู่นี่
แต่ขาไม่ไหว
มีออยเคยจัดฟันไหมไม่เคยค่ะ
ไปเนี่ยไปเอ็กอะ
อ้าวอีใหม่ป้าปุ๊กไม่มาป้าปุ๊กเขาหนีไปเที่ยวค่ะเขาอยู่หัวหินนะคะถ้าใครเจอเขาก็ช่วยบอกเขาด้วยนะคะว่าเที่ยวให้มันแบบฉ่ำๆนิดนึงนะคะจะได้กลับมาทำงานต่อ
บอกเขาให้เที่ยวไปเลยยาว
ให้เลือกสองอย่างคือ เที่ยวไปเลยจ้ะ
ไปเนี่ยไป
เออไม่เจอกับพี่นานๆดีกว่ากับพี่โต
ไปบายไปบายพี่ก่อนไปไปนอนแล้วไป
อะไร
เนี่ยไปบายพี่ไปบายมังกรไป
พี่ว่า bye bye ค่ะ
ป้าปู
บ๊ายบาย
ก่อนป้าปู
bye bye มังกร พี่อย่าทำอย่างนี้
bye bye พี่ทีด้วยเหรอ bye bye พี่ที
กลัวมังกรยังไง
bye bye ใคร
กลัวอ่ะ
bye bye พ่อพ่อ
ไหนไหนพ่ออยากดูไอวาใส่หมวกมังกร
บายบายมามี
ไหนขอมังกรหน่อยค่ะ
บายบายมังกร
เอ้าทำไมอ่ะ
เอาไม่เอาไม่เอา
อุ้ยแมวแมว
อ่ะแมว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 
นี่แมวมาแล้ว
อุ้ยแมวมาเร็วไปเอาแมวเร็ว
ว้าวอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไปเอาแมวเร็วไปเอาแมวเร็ว
มาแมวมาเอาแมวก่อน
เอาเราไปปิดหน้าน้องอ่ะ
ไปเอาแมวมา
อุ๊ยอุ๊ยหมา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 
อุ้ยหมาด้วยแล้วไปดู
ป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อก
อุ้ยอุ้ยบล็อกบล็อกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
บ๊อบบ๊อบมาแล้ว
ไอวามาแล้วไอวามาแล้ว
หายไปแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเขาเอามาใหม่บล็อกบล็อกอ่ะ
อุ๊ย
มามิป๊อกอ๊ะ
ทำไมต้องไปดูไกล
แล้วกันแล้วกัน
รถแข่งรถแข่งมาแล้วรถแข่ง
ๆไปดูไกลๆ